นายกรัฐมนตรีเป็นประธานประชุมร่วมคสช.นัดแรกเพื่อรายงานผลการปฏิบัติงานของคณะรัฐมนตรีในรอบหนึ่งเดือนคาดอาจหยิบยกเรื่องการยกเลิกกฎอัยการศึกเฉพาะพื้นที่การท่องเที่ยวมาพิจารณาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว สถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดสตูลชาวบ้านตำบลฉลุงขนย้ายเข้าของออกจากพื้นที่หลังน้ำทะลักท่วมอย่างรวดเร็ว สิบเอ็ด หมู่บ้านรวมพื้นที่เสียหายแล้ว ห้า อำเภอชาวบ้าน ห้าหมื่น คนเดือดร้อนที่พังงาน้ำท่วมสวนปาล์มสวนผลไม้สูง สี่สิบ เซนติเมตรบ้านเรือนติดแม่น้ำตะกั่วป่าถูกน้ำท่วมสูงคาดฝนทิ้งช่วงอาจเข้าสู่ภาวะปกติ ศาลจังหวัดชลบุรีออกหมายจับนายสุทธนาเพ็ญโฉมแล้วหลังก่อเหตุยิงยกครัวเสียชีวิตสองคนบาดเจ็บสองคนคาดหนีไปกบดานที่กรุงเทพเพราะเคยเป็นกาดตามสถานบันเทิงหลายแห่งเจ้าหน้าที่เร่งกดดันยืนยันภายในสัปดาห์นี้จับได้อย่างแน่นอน มีรายงานว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและทูตอังกฤษจะแถลงชี้แจงคดีฆ่าสองนักท่องเที่ยวร่วมกันช่วงบ่ายวันนี้